เรื่องเล่าล้านนา หมาขนคำ เริ่มต้นจากนายพรานผู้เลี้ยงหมาตัวเมียขนสีทองไว้ตัวหนึ่ง วันหนึ่ง หมาตัวนั้นตั้งท้อง ทั้งที่หมู่บ้านไม่มีหมาผู้เลยสักตัวเดียว นายพรานกลัวคนครหาว่าเขาสมสู่กับหมา จึงพาแม่หมาไปปล่อยทิ้งในป่า หรือบางตำนานเล่าว่า เขาปลดบันไดเรือนสูง หวังให้เสือมากัดกินแม่หมา แต่แม่หมาไม่ตาย มันเดินท้องโตไปถึงดอยสามเส้า แล้วให้กำเนิดลูกสาวสองคน บัวแก้วกับบัวตอง โตมาเป็นหญิงสาวที่งดงาม ลือนามไปทั่วเมือง เจ้าเมืองได้ยินข่าว ก็ส่งวอมารับทั้งสอง เป็นชายาซ้ายขวา แต่แม่หมากลับมาหาลูกไม่เจอ มันเห่าหอนคร่ำครวญ จนหน้าผายังมีรอยเล็บฝังอยู่ถึงวันนี้ เมื่อแม่หมาตามหาจนถึงวัง บัวแก้วกลับอับอาย บางตำนานเล่าว่าสั่งฆ่าแม่หมา เพราะกลัวความจริงถูกเปิดเผยว่าเป็นลูกหมา แม่หมาถูกซ่อนไว้ในหีบ แล้วตาย แต่นางบัวตองสงสาร พระอินทร์จึงแปลงศพหมาให้กลายเป็นทองคำ เรื่องราวยังไม่จบ เมื่อนางบัวตองโดดหน้าผาตาย กลับไปช่วยยักษ์รักษาโรค ได้สมบัติมากมายกลับมา พี่สาวผู้ริษยาทำตามแต่สุดท้ายถูกยักษ์จับกิน นี่แหละ หมาขนคำ ตำนานล้านนาที่เล่าแล้วไม่มีวันลืม
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ